ฝันเห็นอีเมล เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ สิ่งต่างๆนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆนะครับ ท่านเองนะครับจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย หรือมีความรู้สึกอยากจะพักผ่อนนะครับ อยากจะผ่อนคลายเยียวยาตัวเองนะครับ ท่านอาจจะมีความคิดที่จะเดินทางนะครับ ทั้งใน ประเทศและต่างประเทศเป็นไปได้ว่าจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่อยากจะพักนะอยากจะไปเที่ยวนะครับ ตรงนี้นะครับในช่วงนี้นะครับ ท่านเองอาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะทำอะไรมากนักนะครับ อะไรที่เกิดขึ้นก็ปล่อยมันไปนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านก็จะเริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆได้มากขึ้นนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ หากมีปัญหา ในอดีตอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะคลี่คลายลงนะครับ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ท่านอาจจะผ่านช่วงที่ทรหดอดทนมา ตอนนี้ก็จะค่อยๆคลี่คลายลงนะครับ หรือว่านะครับ ตรงนี้อาจจะบ่งบอกถึงว่าในระยะนี้อาจจะมีการเดินทาง ทำให้ต้องแยกจากจากคนรัก ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าท่านตกอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับ บางครั้งก็อาจจะเหมือนกับโดนหักหลังถูกเอารัดเอาเปรียบครับจาก ผู้คนต่างๆนะครับ บางครั้งก็อาจจะได้ข่าวไม่ดีนะครับ หรือว่าคำพูดที่แทงใจดำทำให้เสียความรู้สึกนะครับ จากคนรอบๆข้างนะครับในเรื่องงานนะอาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่นักนะครับ รวมไปถึงนะครับท่าทีของเพื่อนร่วมงานบางครั้งก็จะเป็นคู่แข่งกับท่านนะครับ จนถึงนะครับท่านอาจจะถูกกลั่นแกล้งหรือถูกกดดันนะครับ จน รู้สึกอยากจะลาออกไปจากที่นั้นให้พ้นๆไปนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ อาจจะมีเรื่องเข้ามาทำให้ท่านต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับ ต้องใช้จ่ายอย่างไม่คาดคิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำให้ท่านนะครับ สูญเสียเงินไปบางส่วนนะครับ หรือนอกจากนี้แล้วนะครับ ในบางคนนะครับ จะให้คนยืมเงินนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าให้ยืมในช่วงนี้ก็มีการเป็นหนี้ศูนย์นะครับเขาโอกาสที่จะชักดาบไม่จ่ายคืนก็มีมาก ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่านเองจะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับอาจจะเริ่มมองหาความก้าวหน้าในเรื่องของงานนะครับในคนที่ทำงานประจำมานานก็อาจจะเริ่มคิดอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองบ้างนะครับซึ่งมีแนวโน้มก็มีโอกาสที่จะทำได้ในอนาคตนะครับเพราะว่าตัวท่านเองจะมีเป็นคนที่มีความสามารถนะรวมถึงเป็นคนที่มีบุคลิกเป็นผู้นำด้วยนะครับหากมีความคิดที่อยากจะหางานใหม่ในระยะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้งานนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านหมั่นนำเสนอหมั่น present ตัวเองให้มากๆนะครับก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับในคนที่ยังโสดนะครับอาจจะพบคนที่ถูกใจนะครับแต่ว่านะครับก็ได้คบกันหรือไม่นะครับก็ต้องดูไปนานๆนะครับตรงนี้ต้องใจเย็นๆใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องงานนะครับโดยเฉพาะกิจการ ที่ที่บ้านทำอยู่นะครับท่านอาจจะเข้าไปช่วยสานต่อธุรกิจของครอบครัวนะครับหรือว่าบางท่านก็อาจจะมีการก่อตั้งกิจการใหม่ๆของตัวเองนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นระยะเวลาในการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับงานของท่านหากท่านทำงานประจำนะครับก็จะอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับอาจจะดู ขั้นต่างๆอาจจะเริ่มเต็มเริ่มตันแล้วนะครับท่านทำให้ท่านก็อยากจะมองหางานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับก็ยังถือว่าไม่ติดขัดอะไรนักนะครับแต่ว่าอาจจะมีการนำเงินไปลงทุนธุรกิจของตัวเองทำให้ ไม่มีเงินเหลือสักเท่าไหร่นะครับความรักนะครับอาจจะมีช่องว่างนะครับระหว่างท่านกับคนรักทำให้ความสัมพันธ์จืดชืดลงนะครับตรงนี้นะฮะก็อาจจะไม่ค่อยหวานแหววเท่าแต่ก่อนนะครับมีโอกาสจะเลิกลากันไปแบบค่อยๆห่างกันไปในคนโสดก็อาจจะยังไม่พบคนที่ใช่นะครับหรือหากเจอก็ใครเข้ามาช่วงนี้ก็ยังไม่ ได้ชิดชัดเจนในเรื่องของความรักเท่าไหร่ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขหก หมายเลขสาม หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสาม ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสาม หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขสิบสี่